โรงพยาบาลสมุทรสาครได้จัดโครงการทันตกรรมเชิงรุกให้บริการตรวจรักษาฟันนอกสถานที่ค่ะ
โรงพยาบาลสมุทรสาคร และ2ให้ประชาชนมีความรู้ด้าน
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 โรงพยาบาลสมุทรสาครและเครือข่ายบริการปฐมภูมิ อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้จัดโครงการทันตกรรมเชิงรุก ณ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร โดยมีนายแพทย์ธนพัฒน์ พวงเพชร รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยประธานคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร อสม. เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลสมุทรสาครร่วมในพิธีเปิดค่ะ โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นการให้บริการด้านทันตกรรม บำบัดรักษาโรคภายในช่องปาก ในรูปแบบทันตกรรมเคลื่อนที่ อุด ขูดถอนและคัดกรองมะเร็งช่องปากฟรี นอกจากนั้นยังให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องทันตสาธารณสุข สร้างทัศนคติและพฤติกรรมทันตสุขภาพที่ดี พร้อมทั้งส่งเสริมชุมชนให้เฝ้าระวังทางทันตสุขภาพได้ด้วยตนเอง เพื่อลดปัญหาโรคในช่องปากของประชาชนที่เป็นปัญหาที่พบได้มาก ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายตลอดการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้นจึงต้องมีการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพช่องปาก ให้ประชาชนเข้าถึงบริการตรวจสุขภาพช่องปากได้ง่ายขึ้น ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากที่มาเข้ารับบริการค่ะ